เช้าเช้าวันนี้ผมวิ่งได้ 5 กิโลครับ วิ่งแบบ non stop วิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เหตุผลที่ผมต้องออกกำลังกายก็คือว่า ผมต้องการให้ร่างกายผมหลอดเลือดผมแข็งแรง หลอดเลือดไม่อุดตันนะครับ เพราะปัญหาโรคหัวใจหลอดเลือดอุดตันเนี่ยมันเป็นปัญหาของโลกนะครับ บางคนแข็งแรงดีไม่เคยดูตรวจไขมันตัวเองก็น็อกได้นะครับน็อกในสนามวิ่งก็ได้ ออกกำลังกาย หรือเดินไปเดินมาน็อกก็ได้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น หลอดเลือดสำคัญมากครับสำคัญมากเพราะฉะนั้นต้องดูแล ตอนนี้ถ้าไขมันอุดตันหลอดเลือดแล้วเนี่ยครับไม่สามารถ เอาออกได้ ไม่สามารถลดอาหารแล้วลดลงจากเกาะหลอดเลือดได้ครับ ต้องใช้ยาบางตัว นะครับ อันนี้แพทย์จะรู้ดี ทีนี้ แต่ผมเชื่อหนึ่งว่าสมุนไพรไทยสมุนไพร อะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์มากต่อเรื่องของสุขภาพ เพราะฉะนั้นคุณต้องหา สมุนไพรมาใช้เพื่อสุขภาพของคุณนะครับ เปรียบเสมือนว่าเอ๊ะทำไมวัวควายนะครับมันไม่เคยป่วยไม่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ หรือไม่เป็นความดันเบาหวานคุยแบบเล่นๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ สัตว์พวกนี้กินธัญพืชกินเส้นใยอาหารกากอาหารครับมันจะขับถ่ายได้ดีถูกไหมครับไม่มีไขมันเลยครับมันก็เลยอายุยืนครับโอเคละมันคงเป็นสัตว์แต่คนกินได้ทุกชนิด อะไรที่ขวางหน้าคนกินทุกชนิด เหล้าเบียร์ก็กิน อะไรก็กินบุหรี่สูบเที่ยวเตะคนก็สมควรครับที่คนเรานะเกิดมาแล้วอายุสั้นกว่าวัวควายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มาดูแลสุขภาพกันนะครับออกกำลังกายครับออกกำลังกาย ออกกำลังกายและนอกจากนั้นคุณต้องรู้จักวิธีหาเงินด้วยครับทำไงจะมีเงินเข้ามาในระบบบัญชีทุกวันทุกวันศุกร์เนี่ยครับต้องมีระบบออนไลน์ธุรกิจออนไลน์ธุรกิจผมไม่ต้องขายสินค้าไม่ต้องเดินขายครับแค่บอกคนผ่านไลน์ผ่านเฟซผ่านสื่อ Facebook ผ่านเพจเรา ชวนคนแนะนำคนว่าสินค้าเราใช้เพื่ออะไรแค่นี้เองครับแล้วเขาก็สมัครเข้ามาใช้สินค้าซื้อไปซื้อมาที่สำคัญช้อปปิ้งนะครับช้อปปิ้งในแอป Star Ad Star Ad นะครับเราก็สามารถบิดได้เข้ามาช็อปวันนี้มีกำไรเข้ามาคนอื่นช็อปบริษัทแบ่งกำไรให้เรา 5-10% ดีไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีเงินสุขภาพดีคุณเอาแบบผมครับออกกำลังกายและทำธุรกิจ ธุรกิจสมัยนี้ขายตรงไม่ทำครับเครือข่ายไม่ทำเราต้องทำธุรกิจออนไลน์นะครับโดยผ่านพวกคนทั่วโลกคุณไม่ต้องเดินไปไหนมาไหนหรอกครับคุณทำอยู่กับบ้านคุณนี่แหละครับ ทำตอนไหนก็ได้ก็มีมือถือแล้วก็คุณแชร์คุณยิงไปเลยครับนี่คือสุดยอดของธุรกิจเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีธุรกิจอยากมีเงินสบายๆมีสุขภาพท่องเที่ยวรอบโลกโอ้พักผ่อนหย่อนใจเนี่ยนะครับ นะคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งหาเงินนะครับแต่ให้เงินวิ่งหาคุณดีไหมครับโอเคนะครับถ้าสนใจคลิปนี้ก็ติดต่อผมได้เลยครับ พุพลังช้างของแท้แน่นอนครับ